ปิดไฟ TikTok ปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดไฟรถกับ รถหรือเปล่า
เดี๋ยวโทรหาคิวอ่ะ
ไฟ
ตัวนี้สวย จริงๆ ถ้าเกิดใครเลี้ยงแมวโตเป็น
ชื่อปีโป้เหมือนตัวที่กบกำลังเล่นอยู่เลย
น่ารักเนาะสีสวย
ไฟรถไอ้คีไอ้เก่งปะ
อ๋อเหรอ
มีใครสนใจน้องไหมอันนี้ตัวผู้ตัวเดียวเลยนะ จากที่มีทั้งหมด
ใช่ว่าที่เปิดไว้
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ที่เปิดไว้
ตัวผู้
พี่แอมหนูไม่ไหวหนูกลัว
ไม่ที่เปิดไว้
อุ้ยพี่พัด
หาบ้านของแมวส้มใครอ่ะ
เหมือนแมวที่บ้านเลยคุณพี่รับเลี้ยงไหมถ้าอยู่ไม่ไกล
เดินมา
ของเขาตัวเล็กเหรอของเขานี่แมวส้มเลยอ่ะ
น่าจะรุ่นนี้
นี่
เพิ่งมาอยู่จะขายของนะ
ที่เอามาวันนั้นหรือเปล่าคะ
ตัวผู้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวผู้ตัวเดียวนะครับใครอยากได้หาง
กุญแจถึง
หางคด
หางกวักหางกวัก
ที่เอารถมาแล้วที่เอากุญแจรถมาด้วย เออ จับสิ
เริ่มแล้วเริ่มปีนแล้ว
น่าจะอีกครั้ง
นั่นนะ
จ๋า จ๋า
หนู
โหยหา
นานปะคือเดินมา
หาเพื่อน เขาหาเพื่อนเขา หรืออยากออก
นี่ไงเพราะว่า
จ๋าลูก
จ๋า
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะลูก
ไอคิวต้องคิดถึงบาร์บี้บาร์บี้แน่นอน
อยากรับมาเลี้ยงค่ะแต่อยู่มหาสารคาม
เข้าไป
ไม่เหมือนบาร์บี้เลยคิวจะพี่เหมือนสยุมเอ้ยเหมือนไอเนี่ย
ก็บาร์บี้ไง
อิสโมมากบีบี
แล้วน้องหนูตั้งชื่ออะไรรู้ป่ะสมีกอ
ฮะ
ตอนนี้
สมีกอ
ตั้งชื่อแล้ว
คุณแม่ก็มีอ่างล้างได้
เขาแม่ให้
โอ้ยพี่จุ๋ม
ฮะ
กระโดด
เอาเรียกบ้านเร็วๆหาบ้านเร็วๆดู
มาเร็ว ชื่ออะไรเนี่ย
ดูสองตัวนะ
ตื่นอยู่
ตื่นอยู่สองคนนั้นไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่เอา
หันหลังให้เลย
ต้องแป๊บหนึ่งใช้เวลานิด
เพื่อนใหม่ใกล้ฉันเร็วๆใครจะรับน้อง
คือจุบอกตั้งชื่อแล้วไม่ไปห้ามตั้ง
อันนี้ได้แล้ว
งั้นอย่ากัดกรงสิคะลูก
ปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว
เจ็บเจ็บ
มาเข้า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 มาเล่นนี้เร็วเข้ามา
เรียกซีว่าใครจะเอาหนูไป
มันเล่นกับหมาด้วยนะ มันไม่กลัวหมา
บ้านหนูมีหมาหนึ่งแมวสอง
มันเล่นกับหมายาว
จะไม่ค่อยรู้สึกแล้วเขาไม่ใช่แบบ
มา
น้องอยู่ที่ไหนน้องอยู่ที่โรงพยาบาลสุขาภิบาล3นะคะรามคำแหง142นะคะ
ไปที่บ้าน
เนาะพี่แดมเนาะ
แต่ว่า
142ก็ได้140ก็ได้เนาะ
เลยเตรียมน้องมา
เตรียมน้อมเลยเตรียมน้อมมานะคะ คุณพี่น้องหาบ้านนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสุขาภิบาล3นะคะ รามคำแหง142
ค่อยอยู่บ้าน
โอ้เลี้ยงในกรง ก็เหมือนเลี้ยงอยู่นี่ก็อยู่ในกรง
ดูดิเล่นเล่น
รับน้องไปเลี้ยงหน่อยค่ะแล้วก็ทำหมันเนี่ย
ไม่ใช่
จบ
หน้าเขา
ชีวิตติด
เลย
สั้นอะ
ชีวิตติด
ลูกตาทำไมหน้ามันสั้นแล้วตามันแบ๊วขนาดเนี้ย
เนาะ
ลูกครึ่งมา
หรือยังเล็กอยู่
ครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งขนเขายาวอ่ะ
อืม
เขาจะขนจะบอกเรา
ไม่กัดกัด
นั่น เล่นเล่น
ไว้พวกแมวไทยสงสารนะคะยังไม่มีใครเขารับเลี้ยงอะค่ะยืนไปเลยค่ะ
ไม่แต่ตัวนี้หนูชอบแต่ตอนอยู่ในรูปแล้วนะ
เราควรยืนหนึ่งกันไปเลยค่ะยืนไหมคะทำตาแป๋วไหมคะ ไม่มีใครก็เอาเลยค่ะ
อ้าว มีบอกสลิดไง
เป็นยังไงล่ะน่าสงสารไหมล่ะพวกแกล่ะเป็นไงล่ะ
น่าจะมีเดี๋ยวน่าจะมีคนมารับ
เดี๋ยวมีคนมารับพรุ่งนี้แล้ว
ฮะ เป็นยังไงยืนหน้าเด๋อไปเลยเนี่ยยืนไปเลยทำแบวเห็นไหม
<laughs> เรียกหาบ้านนี่
อ้อนให้ตายอ้อนไปเถอะยังไม่มีใครเอาหนูเลย
น้องรอคนมารับนี่ไง
รอใครใครมา
เดี๋ยวแม่ก็มารับแล้วเดี๋ยวแม่แม่ก็มารับแล้ว
ใครก็จะมารับ แม่ไหนเอ่ย
<laughs>
ไม่มีแล้วแม่เมื่ออะ
เออเรียกเรียกเรียก
แม่กี่โมง
ไม่ยาว
อันนี้แล้ว น้องฮะ
ร้องไปเถอะป่าจะฉี่ถึงรูหูเขาไม่เอาแกกลับบ้านหรอกฮะ
น้องเก่งนะ
อ่า
โอ้ยปีนปีนเนี่ย
แต่ถ้าโตมาเราก็จะไม่ให้เขาแต่ว่าเนี่ย
อุ้ยบ่นยาวใครบ่นยาวนู่นนู่นคนนู้นเขาไม่ค่อยสนใจนะเขาชอบไปปีกวิเวกคนเดียวพี่จุ๋มข้างหลังอะ
ใครจะเอาก้อนนะคะสุขาภิบาล3เลยค่ะ แมว
ให้พี่จุ๋มอะไรนะ
โอ้โอ้โอ้ลูก
สามอย่าง
ไหนขออ่านหน่อยให้พี่จุ๋มหมดคงไม่ไหว อ๋อ แมวหรือลิง
ถ้าฉี่จะหนัก
เป็นไร ไอ้นั่น
จะบอกว่าแมวนะ
เฮ้ยเรามันเหี้ยมเกิน
สมมติว่าแมวใช่ไหมสมมติว่ามีเยอะก็จริงแต่ว่า มันอึขี้ในกระบะทรายมันก็เลยเก็บง่ายกว่าหมา
เอาจริงป่ะสีเข้มมันเรียบร้อยทั้งสองตัว
จริงดูดิดูดิ
ดู
แล้วคนนี้เขาเป็นแมวหรือลิงคะ
ดีค่ะ
ดูเลยครับจุ่มเลยครับเกี่ยวเลย
สวัสดีค่ะ
ของฉันสองตัวข้างบนนู่นนู่น ลูกหลานญาติอยู่
ตัวบนสวยจ้า
ใช่ไหม
ของใครอ่ะของที่เราเก็บมาเหรอ
อืม
ใช่
นี่ญาติอยู่
สองตัวที่เราเก็บมาเหรอ
ใช่
ใช่
ตัวเนี้ยสวย
อันนั้นสวยเนาะหน้ากลมๆเนาะ
โอ้ตัวนั้นสวยจังเลยอ่ะ
นี่เรา
แล้วที่มาพร้อมกันบ้านเลย
ดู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 
โอ้ยอยากได้คู่นี้จังเลยอ่ะ
น้องลูกน้อง
อุ้ยแล้วตัวนี้มาจากไหนอ่ะ
อยากได้ข้างบนอ่ะ
แล้วตัวนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็เอามา
ใช่เหรอ
ใช่มาจากบ้าน เอาไปเล่น
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
อ๋อเหรอ
แต่ก็น่าอยู่นะ
แล้วเขาอยู่กันพี่น้องเขาต้องไปเป็นคู่ป่ะ
ข้างบนใช่ไหม
ถ้าบอกว่าอยู่กันพี่น้องพวกนี้ก็ต้องไปเป็นคู่กันหมดเลยนะ5 ตัว
ไหนเอามาเล่นซิตัวเล็กอ่ะ
น้องแอบ
รับน้องไปเลี้ยงหน่อยนะจ๊ะน้องเลี้ยงง่ายนะเลี้ยงปล่อยเลย
ไหนคนรู้
จับทำหมัน
อุ้ยตาโตมาก
ปุ๊กปุ๊กเรา
ใช่ไหมจับทำหมันให้หมด
จ๋า
นึกถึงอีหยุมเลย
กลัวกลัวสูงเกินไป
ใครจะเลี้ยงคู่กันบุ๋มบุ๋มเลี้ยงหยุมเธอก็เลี้ยงหยิมไปเนี่ยนายหยิม เนี่ย สวยกว่าหยุมอีก
สวยกว่าหยุมอีกตั้งเยอะ
น่ารักอ่ะ
คนนี้เขาสวยเนาะ
หยุมหน้าอย่างกับผู้ชาย
จริงๆ หรือเธอจะชื่อหยิม
หยุมจมูกชมพู
อ๋อตัวที่เราบอกว่ามันเริ่มโตแล้วแล้วมันอาละวาดตอนจับใช่ไหม
แต่เย็นนี้นิ่งแล้ว
เอ๊ะจะกัดไหม กัดไหมอ่ะ จะตบไหม
เก่งรู้ปะ
กลัว เอ๊ะ
อีสองตัวนั้นที่หนูจับได้ใช่ไหมล่ะ
สวยเนอะ
เออสวยอ่ะทำไมสวยกว่าอยู่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ อีเวนเออใช่ใช่ที่เราใส่บล็อกกันแล้วก็
ตัวเนี้ยสวยกว่าสามสี
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
แต่เป็นสามสีอ่อน
ไม่มันไปแล้วอันนั้นตัว
อุ้ย หรอ
ไปแล้วคู่นั้นน่ะ
ตัวนี้สวยไปปะ
จริงตัวเนี้ยสวยมาก
นี่กี่ขวบเนี่ย
ไม่ถึง
นี่ไงทองประกายแสดเธอน่ะ
สองตัวที่จับได้ไม่ใช่สองตัวนี้หรอ
อันนี้หลังสุด
แล้วอันนี้ของพวกเราหมดเลยเหรอ
พี่พีท
จับได้ตอนนั้นอะสอง
พี่ได้มาจากไหนอ่ะ
ใช่อันนั้นไม่ใช่
นี่ป่ะ
ของสอง
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
แม่มันโดนรถชน
สองตัวนี้
อ๋อ ทั้งหมดเลยเหรอ
ห้าตัว
ตายแล้ว
แล้วเอาไปวันไหนตัว
หนู
แล้วเขาไปปีนหลังคาเอามา
พี่พีชเหรอ
ไม่เออคนพี่แถวบ้าน
ต้องให้พี่เขาทำให้เรียบร้อยก่อน
ครอบครัวอยู่มันสวยแล้วเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันเนี้ยต้องให้
ยังไม่มีคนรับเลยเหรอ
วัคซีนก่อน น่าจะมีเดี๋ยวคนน่าจะดูอยู่ว่าเพราะว่าบางคนเขาอยู่ไกลไง
จริงลูกพี่พีทเยอะมากค่ะลูกดกไม่ไหว
จริงพี่ลูกดกมาก
แตกละ
โผล่มาบรึบ อ้าวดูดิเขาอยู่ด้วยกันพี่น้องปะ
น้องอยู่นี่ก่อนนะ
เขารักกันมาก
อืม
หน้าเหมือนไอ้หยุมเลย หยุม หยุมหยุม
โอ้ยดูดิแล้วตาฟ้าเหมือนกันตัวผู้แน่เลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวเมียทั้งคู่
หรอ
หยุม หยุมหรือเปล่า
อุ้ยรักน้องอ่ะ
ให้พี่เขาไว้ให้พี่เขาเก็บไว้ บอกให้พี่เขาเก็บก่อน
มาพี่เก่งไปปิดไฟรถก่อน
เอาน้องไปเก็บก่อนสิ
สวยอ่ะ ตัวเล็กนั้นอ่ะ
ไอตัวลับ
ตัวนั้นตัวเอาเหรอ
แต่ว่าให้ต้องให้วัคซีนก่อนถึงจะ
ก็ถือโทรศัพท์น้อง
สวยจริงตัวนั้นน่ะ
เอาไปได้
แล้วเอามาจากไหนบ้างพี่พีชเหมือนกันเหรอ
ไม่อันนั้นเป็นของบ้านพี่บุ๋ม
น้องจอก
อ้าว
เป็นน้องจอก อย่าปีน
มันมาหลุดมาจากหนองจอกตัวหนึ่งมาจากไหนไม่รู้
สองพี่น้องเข้ามาดูกลัว
เอ็นดูอะ
เอ็นดู น่ารักมากเลยอ่ะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มีคนมารับแล้วไม่ต้องรอ
อุปโนเวอร์
เฮ้ยดูเขาโขกกันดิ
สองตัวเขาติด มาแล้วแม่ชักมาแล้วลูก น้องเป็นไร
แสดงว่าโจ้มันถูกชะตาจริงเลยเอา
ไปโทรไปหาแม่ มันน่ารักมี
มันน่ารักมากเลยอ่ะตัวนั้นอ่ะ
เขาชักอีกแล้วยาที่ต้องไป
ตัวไหนมันร้องวะ
ตัวนี้ชื่อ
แมว
เฉียงออกข้างนอก
ลูกพี่มีเยอะมาก
โอ้ยกัดกันเดี๋ยวกัดกัน
เดี๋ยวเจอกันในไลน์เนาะ
เดี๋ยวก็มีคนมารับแล้ว คอยดูสิ
สองคนนี้เรา